ครับ สวัสดีครับ ผมพันตำรวจโทชยันต์ เบ็ญจาธิกุลครับสารวัตรจราจรสถานีตำรวจนครบาลบุคโลครับ วันนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องผลการปฏิบัติในช่วงเทศกาลสงกรานต์นะครับ ในช่วงเทศกาลสงกรานต์ครับงานจราจรสน.บุคโลครับตามนโยบายผู้บังคับบัญชา นะครับที่ให้ไว้ก็ จะเป็นการรณรงค์นะครับ เพื่อลดอุบัติเหตุลดสถิติการเจ็บการตายความเสียหายในช่วงเทศกาลสงกรานต์ครับ ซึ่งก่อนหน้าที่จะใกล้ช่วงเทศกาลสงกรานต์งานจราจรสถานีตำรวจนครบาลบุคโลของเราได้ดำเนินการในการรณรงค์ครับไม่ว่าจะเป็นการติดป้ายประชาสัมพันธ์นะครับตามทางแยกนะครับ เราก็ดำเนินการครับ แล้วก็ในส่วนของการรณรงค์นะครับ อีกส่วนหนึ่งก็มีการแจกหมวกนะครับโครงการคิดคนห่วงหัว ร่วมกับมูลนิธิเมาไม่ขับที่หน้าสน.นะครับ แล้วก็มีกิจกรรมนะครับ เย็นกายเย็นใจคลายร้อนครับเราแจกสเปรย์ลดอุณหภูมิความร้อนในรถนะครับ เพื่อ รณรงค์ในการลดการเกิดอุบัติเหตุในช่วงเทศกาลนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เมื่อถึงช่วงเทศกาลสงกรานต์เราก็ไปปฏิบัติการนะครับ ในการที่จะป้องกันหรือรณรงค์ลดอุบัติเหตุในช่วงเทศกาลสงกรานต์โดยนะครับ งานจราจรสน.บุคโลครับ เราดำเนินการโดยการออกรถนะครับ สายตรวจ ปัสสาวะเคลื่อนที่นะครับ หรือตรวจหาสารเสพติดนะครับ ในผู้ใช้รถที่มาขับรถแล้วมีสารเสพติดในร่างกาย พร้อมกับ ตรวจ เป่าเมาหรือแอลกอฮอล์นะครับ ในส่วนของที่ว่าเมาไม่ขับในช่วงเทศกาลสงกรานต์นะครับ ควบคู่กันไปกับตรวจสารเสพติดเคลื่อนที่นะครับ ซึ่งผลในการปฏิบัติการนะครับ การป้องกันและลดอุบัติเหตุในช่วงเทศกาลสงกรานต์นะครับ จากวันที่ 11 ถึงที่ 16 นะครับ หรือ 7 วันอันตรายนะครับ งานจราจรสน.บุคโลเราครับ ในส่วนของการ ตรวจสารเสพติดนะครับ ผู้ขับขี่รถที่มีสารเสพติดแล้วมาขับนะครับ เรากวดขันจับกุมไปนะครับ 23 รายนะครับ เป็นการเสพนะครับ เสพ ยาเสพติดให้โทษ 4 รายนะครับ แล้วก็ในส่วนของเสพแล้วมาขับรถอีก 17 18 รายนะครับ รวมทั้งมีครอบครองยาบ้าอีก 1 รายนะครับ ในส่วนที่เกี่ยวกับยาเสพติดครับ ในส่วนที่เกี่ยวกับการกวดขันนะครับ การรณรงค์กวดขันจับกุม ผู้ ดื่มสุราแล้วมาขับรถในช่วงเทศกาลสงกรานต์นะครับ งานจราจรสน.บุคโลเรานะครับ มีการกวดขันในส่วนนี้นะครับ ก็ได้นะครับ ผู้ที่เสพดื่มสุราแล้วมาขับรถในทางนะครับ ซึ่งจะเป็นการแม่ ไม่มีความปลอดภัยกับผู้ใช้ทางร่วมกันนะครับเรากวดขันจับกุมปฏิบัติการไปได้66รายนะครับ ซึ่ง ในส่วนนี้นะครับ66รายมีสุภาพสตรีรวมอยู่ด้วยครับ มีสุภาพสตรีนะครับดื่มสุราดื่มเหล้าแล้วมาขับรถนะครับ2รายครับ รวมแล้ว66รายทั้งหมดนะครับ ในส่วนอื่นนะครับในส่วนของเรื่องความผิดตามพรบจราจรนะครับก็มีการกวดขันจับกุมนะครับไม่สวมหมวกนิรภัยนะครับก็มาเล่นน้ำสงกรานต์ซึ่งในส่วนนี้เนี่ยจะเป็นของพวกเด็กที่เราเรียกว่าเด็กแว้นนะครับกลางคืนนะครับ ก็ออกมาแว้นนะครับกลางวันก็ออกมาในช่วงเทศกาลสงกรานต์นะครับ ก็ไม่สวมหมวกนะครับแล้วก็มาเล่นน้ำสงกรานต์ขับกันเป็นฝูงเป็นหมู่นะครับ แล้วก็ไม่มีใบอนุญาตขับขี่นะครับรถดัดแปลงแต่งนะครับท่อเสียงดังถอดดัดแปลงเครื่องยนต์นะครับ อุปกรณ์นะครับถอดหมด ที่เรียกว่าเป็นรถเปลือยรถแต่งนะครับ เราก็มีการกดขันจับกลุ่มไปนะครับทั้งหมด เกี่ยวกับหมวกด้วยนะครับ150ฝารายครับ ในส่วนของ เรื่องใบอนุญาตขับขี่นะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นรถจักรยานยนต์นะครับเพราะว่าเหตุนะครับในช่วงเทศกาลสงกรานต์ตามสถิตินะครับของการเกิดเหตุในช่วงเทศกาลสงกรานต์เนี่ยจะเป็นเหตุที่เกี่ยวกับรถจักรยานยนต์ครับเพราะฉะนั้นเราก็เน้นในการกวดขัน เด็กวัยรุ่นหรือที่ว่าเด็กแว้นนะครับที่ออกมาในช่วงเทศกาลสงกรานต์นะครับก็จับไม่มียัดขับขี่ไปอีก15รายครับ นะในส่วนนี้นะครับก็ต้องขออภัยพี่น้องที่ใช้รถนะครับที่ผ่านมาที่พื้นที่ในสน.บุคโลนะครับอาจจะไม่ได้รับความสะดวกนะครับหรือความคล่องตัวในการจราจรสักเท่าไหร่นะครับก็ต้องกราบขออภัยในที่นี้ด้วยนะครับเพราะเนื่องจากการตั้งด่านนะครับของเราไปปฏิบัติการในช่วงเทศกาลสงกรานต์ในการที่จะป้องกันการที่จะลดอุบัติเหตุนะครับ ก็อาจจะกระทบถึงการใช้รถของพี่น้องนะครับเพราะว่าด่านจราจรเรามีการระดมกำลังนะครับ จำนวนมากแล้วครับและที่ผ่านมาเนี่ยเราก็เรียกว่ามีการปฏิบัติการบริเวณสี่แยกมหาสวรรค์นะครับซึ่งบริเวณนั้นก็มีการก่อสร้างอุโมงค์ทางลอดทางแยกอยู่ด้วย เพราะฉะนั้นต้องกราบขออภัยในความไม่สะดวกครับท่านพี่น้องที่ใช้รถในช่วงเทศกาลสงกรานต์ที่ผ่านเข้ามาในพื้นที่สน.บุคโลของเราครับแต่ผลดีนะครับผลดีครับก็เกิดขึ้นนะครับจากการตั้งด่านการกวดขันทางด้านงานจราจรของเรานะครับผลดีในด้านอะไรครับในด้านของการป้องกันอาชญากรรมครับในช่วงเทศกาลสงกรานต์นะครับในพื้นที่สน.บุคโลของเรานะครับ ก็ไม่ค่อยมีเหตุการณ์ เรื่องของในด้านอาชญากรรมนะครับเพราะมีเจ้าที่ตำรวจอยู่ในพื้นผิวการจราจรตลอดเวลานะครับในช่วงเช้าก็ประมาณ 10 นาฬิกาหรือ 9 นาฬิกาขึ้นเป็นต้นไปนะครับจนถึงเที่ยงถึงบ่ายแล้วก็ 14 นาฬิกาหรือ 15 นาฬิกาจนถึงนะครับประมาณ 18 นาฬิกานะครับและหลังจากนั้นนะครับก็ประมาณ 20 นาฬิกาถึง 22 23 นาฬิกานะครับที่เราไปปฏิบัติการนะครับซึ่งอย่างที่ว่าก็ต้องกลับขออภัยในที่นี้ด้วยนะครับแต่ผลอย่างที่ว่านะครับคดีอาชญากรรมในพื้นที่มีน้อยนะครับแล้วที่ว่าเป็นไปตามเป้าหมายหรือวัตถุประสงค์ของเราก็คือสถิติหรือการเกิดอุบัติเหตุในพื้นที่สน.บุคโลในช่วงเทศกาลสงกรานต์7วันอันตรายนะครับเรื่องจะมา สาเหตุมาทำให้เกิดการตายหรือการบาดเจ็บสาหัสหนักอะไรไม่มีครับตรงนี้เป็นที่น่ายินดีน่าดีใจนะครับซึ่งผลจากการปฏิบัติการของงานจราจรสน.บุคโลเราทำให้นะครับไม่มีเหตุทั้งเหตุอาชญากรรมทั้งเหตุนะครับเกี่ยวกับการเสียชีวิตทางด้านงานจราจรครับเพราะฉะนั้นกลับขออภัยในที่นี้ด้วยครับขอบคุณครับ